ค่ะ
เตรียมตัว พร้อมไป ไปเลย
เหมือนผีกองกอยไงไม่รู้อะ
ถ้าเธอขยับมาข้างหน้าเธอผีจีนเลยอ่ะ
อย่าไปดูตอนโค้ชกลางคืนนะคลิปดูคลิปโค้ชกลางคืนตอนเนี้ยโอ้ยมาทำอะไรกัน
ไม่ถ้าเราล้างหน้าออกหมดนี่ใช่เลย
แต่กระดาษข้างหน้าหน่อยนะถูกต้องเลย
เอา ไป โอ้โห ท่าแรกก็โหดเลยหรือเปล่า
โหดเลย
โอเค30ไป ฮึบ
เซต 3นี่พร้อมเพรียงกันจริงๆนะ
ไป
กว่าจะพร้อมได้
ต้องผ่านการฝึกฝน อ้าว อุ้ย ตายฟ้าแล้ว
สาบานอะไรไว้เปล่า
กลัวอะไรเนี่ย
ฮะสาบานอะไรไว้เปล่า
ก ลัวอะไรเนี่ยตาย
สาบานไว้ฉันจะได้วิ่งหนีเธอ
ช่วยด้วยนะ ช่วยหนีไปไกล โอเค